สวัสดีค่ะ ตังๆนะคะ มาจากวิทยาลัยนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารการแสดงค่ะ หนูนะคะเป็นเฮดประสานนะคะ คอยคุยกับทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ประสานกับตัวนักแสดงค่ะ ก็จะมีในเรื่องของวางแผนของทีมงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสถานที่นะคะ ฝ่ายสวัสดิการค่ะ ก็เตรียมตัวกันค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันค่ะ คณะของเรานะคะ สอนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะ ก็เราได้ทำทั้งเรื่องของอีเวนต์นะคะ เรื่องการจัดการนะคะ เอาไปใช้ในอาชีพในอนาคตได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโดนัทชยานิสาปาวลีค่ะ ในครั้งนี้นะคะได้ลงไปเวิร์กช็อปค่ะ เกี่ยวกับละครใบ้ค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือจริงนะคะ เราจะมีการ warm ร่างกายก่อน โดยการที่ทำให้เรารู้จัก contact กับร่างกาย รู้จักการขยับร่างกายของเราเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ จีเกมค่ะ พิชยะเล้าใจ คือตั้งแต่แรกเลยเขาจะให้เรา ได้รู้จักกับละครใบ้แล้วก็ได้รู้จักกับว่าละครเรื่องนี้เป็นละครพื้นฐานของการแสดงในของต่างประเทศที่จะไม่เหมือนกับประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็มองว่ามันเป็นคือพื้นฐานของการแสดงอย่างหนึ่งแหละคือตรงเนี้ยแน่นอนว่ามันใช้กับในด้านของ performance การแสดงได้ไม่ว่าจะเป็น on stage หรือว่าจะเป็นออกหน้ากล้องอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันได้ฝึกการใช้ body ให้ดูธรรมชาติแล้วก็ฝึกในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ฝึกจินตนาการมันช่วยส่งเสริมได้แทบทุกด้านเลยเกี่ยวกับด้านการแสดงค่ะมันเลยต่อยอดทางด้านอาชีพการแสดงได้เยอะเลย
ทำหน้าที่ lighting ค่ะ หน้าที่นะคะก็มีพวกลายสายไฟ เก็บสายไฟค่ะ ติดไฟ แล้วก็เรียนรู้ต่างๆกับที่พี่เขาสอนเข้าแบบว่าไฟแต่ละดวงใช้ทำหน้าที่อะไรค่ะ
ก็สำหรับคนที่อยากมาเรียนที่ม.รังสิตนะคะม.รังสิตนี้มีความหลากหลายมาก ทั้งทุกคณะเลยทั้งนิเทศหรือว่าคณะอื่นๆ ถ้าใครที่อยากจะเรียนเบื้องหลังหรือเบื้องหน้าหรืออะไรก็ลองมาสนใจสาขานี้ก็ได้นะคะ สื่อสารการแสดงค่ะ
ฝากถึงน้องๆนะคะที่สนใจเรียนวิทยาลัยนิเทศศาสตร์นะคะ ถ้าใครนะคะชอบการทำเบื้องหลังนะคะ ชอบการจัดการนะคะ ก็สามารถเข้าคณะของเราได้เลยค่ะ
ก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกๆคนนะคะที่มีความฝันอยากจะทำงานในด้านของสายวงการบันเทิงแน่นอนว่าที่เนี่ยคือเรา เด่นในเรื่องของ connection อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องหลักสูตรการเรียนการสอนที่เนี่ยแน่นอนว่าเขาคัดสรรและจัดสรรมาดีแล้วว่าสามารถนำไปต่อยอดใช้ได้จริงกับในชีวิตประจำวันและค่อนข้างที่จะ confirm ได้ว่าเราไม่มีการตกงานแน่นอน